เยาวชนนะครับก็ต้องการการแสดงออกนะต้องการการยอมรับและความเชื่อถือนะที่ผ่านมาเราไม่ค่อยมีพื้นที่ให้มากนักนะก็เลยอาจจะไปศูนย์การค้าอะไรต่างๆบ้างเราลองจัดพื้นที่ให้ก็ได้แสดงออก ผมเด็กๆเคยไปศูนย์เยาวชนท่านเคยไปไหมครับนะเราอาจจะลืมไปแล้วจะทำอย่างไรให้ศูนย์เยาวชนเหล่านี้มีคุณภาพมากขึ้น ดีขึ้น มีบุคลากรที่มาช่วยงานมากขึ้น เพื่อว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะให้เยาวชนของเรามาใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมถ้าหากได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น ก็จะพยายามจัดสิ่งเหล่านี้ รวมทั้งให้เด็กมีสิทธิ์เสียงในการพูดด้วยนะครับ แต่การมีสิทธิ์เสียงผมนั้นเนี่ยจะต้องเป็นบนพื้นฐานที่เป็นประชาธิปไตย เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจากสถาบันต่างๆ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยครับจะต้องมีโอกาสที่จะเลือกกันอย่างเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่มาจากการแต่งตั้งสวมหัวโขนนะเมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยก็จะมาช่วยกันพิจารณาและมีการสื่อสารสองทางจะได้เป็นสภาของเยาวชนจริงๆ และสภาเยาวชนนี้ก็จะต้องมีโอกาสที่จะมาเสนอแนะสิ่งที่เสนอมาแล้วเนี่ยทางราชการทำได้หรือไม่ได้ก็ต้องตอบให้เห็นนะครับก็ได้มีกำลังใจและเข้าใจว่านี่คือกระบวนการในการ ให้ความรู้แล้วก็ร่วมกันบริหารบ้านเมืองของเราให้มีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้นอย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสเลือกอย่าลืมเลือกหมายเลขสี่ผม Sopon Pornchokchai เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ